สวัสดีครับพบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาอยู่กับ ป่าอ้อยป่ามันนะครับ คือวันนี้จะมีเรื่องเล่าให้ฟัง นะครับ ก็ตามนี้แหละนะฮะฝั่งนี้เป็นป่ามัน อีกเจ้าหนึ่งนะครับ อีกเจ้าหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นป่าอ้อยผมนะครับ กำลังปวดหัวอยู่ว่า ฉีดยาไม่ได้นะครับ ฉีดยาไม่ได้ การ จัดการนะครับ ฉีดยาไม่ได้ก็ต้องเป็นยาต้องเป็นเผาไหม้นะครับ ทีนี้เผาไหม้ตอนนี้ก็รัฐบาลรณรงค์ นะครับ ซื้อก็ยากนะครับ แต่หลังร้านก็ยังมีนะผมผมบอกเลยมันมีหลังร้านอยู่แต่ว่าแพงมากนะครับกระป๋องหนึ่งก็เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ห้าลิตรสี่ลิตรหรือห้าลิตรนี่แหละสี่ลิตร ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยจะให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะต้องใช้จอบนะครับ คือซึ่งเดิมแปลงนี้นะมันเป็นแปลงที่อ่า ป่าป่ามันฝั่งนี้นะครับพอดีผม มันแปลงเดียวกันแหละ ทีนี้ผมแปลงนี้ผมให้เขาทำมัน บังเอิญว่าเราก็ลืมนึกไปว่าตำพอมาทำอ้อยฝั่งเนี้ยตรงนี้มันฉีดยาไม่ได้ ฉีดยาอ้อยเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเป็นดูดซึมอ่าอ้อยเนี่ยคืออ้อยไม่ตายนะครับ แต่มันมันตาย แม้จะฉีดอ่าเหลือฝั่งนี้ไว้นะครับ กลิ่นไอไอของ อ่า ยาฆ่าหญ้าที่เป็นพวกไซทอน พวกอ่า อะมิทีนทั้งหลายนะครับ แม้กระทั่งแบบเนี้ยพอแดดแล้วลมพัดคือฉีดไว้หลายวันก็ช่างแดดลมพัดมาเงี้ยไอของมันเนี่ยพวกนี้จะเหี่ยวตายหมดแหละนะครับ เพราะนั้นปัญหาก็คือการทำ ไร่อ้อยข้างไร่มันเนี่ยมันปัญหามันอยู่มีมีจริงๆนะครับ ทุกปีอย่างปีก่อนนู้นนะครับ ฝั่งนู้นนะที่ผมทำอยู่ฝั่งนู้นนะครับโทษที ฝั่งทางนู้นนะครับป่ามันตรงเนี้ยตรงมือผมเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยกับฝั่งตรงนู้นก็เป็นป่ามัน แต่ตรงนี้เป็นป่าอ้อยผมผมให้เขาทำมันละนะครับ ก็เลย พอฉีดยานะเราเราให้ลูกน้องมาฉีดนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้า ปรากฏว่าได้เสียทุกปีครับปีละสามกระสอบปุ๋ยนะครับ เขาก็จะเรียกเงินประมาณสามพันนะครับ ก็เขาบอกว่าปุ๋ยได้ไหมเขาก็เอาปุ๋ยนะครับเพราะเขาอยากได้ปุ๋ยไปใส่เพราะว่าปุ๋ยอ้อยใส่มันมันจะงามนะฮะเนี่ยดูได้เลย ปุ๋ยอ้อยนะที่อยู่ในป่าอ้อยเนี่ยเนี่ยมันจะงาม สังเกตดูไหม ตรงเนี้ยมันไม่งามนะมันไม่โดนปุ๋ยพอขยับเข้ามาตรงปุ๋ยที่อ่าใส่ตอนปลูกอ้อยนะดูไหมฮะเนี่ย เนี่ยดูดูดูเทียบกันได้เลยเนี่ยเนี่ยเขียวเลย ปุ๋ยอ้อยเนี่ยกับมันเนี่ยมันจะถูกกันมาก มันจะงามเพราะนั้น ทางผู้เสียหายเขาก็ เลือกเอาปุ๋ยนะครับแต่เราอะ เราเสียความรู้สึกครับ <laughs> ฉีดยาอ้อยเอ๊ะมันก็ตรงข้ามทางนี่นะเนี่ยเนี่ย แค่ถนนเนี่ยอย่าคิดว่าจะเอาอยู่ถ้าคุณจะฉีด อะมีทีนกับฉีดดูดซึมอย่างน้อยคุณต้องเนินนู่นเลยนะฮะเนินนู่นเลยเว้นไปไกลๆนู่นไปทางนู้นนะครับตรงนี้อย่างน้อยต้องให้คนหรือว่าใช้เผาไหม้นะครับ แต่เผาไหม้ตอนนี้ยังยังใช้ไม่ได้เพราะว่าอ้อยมันยังเล็กอยู่นะครับ ต้องให้อ้อยสูงประมาณเอวนะครับหรือประมาณสัก เมตรหนึ่งนะครับหมายถึงว่ารวมทั้งปลายปลายยอดอะนะ ยอดอ้อยนะฮะ ให้ประมาณนั้น จริงๆก็ลดเข้าได้ครับแต่ แปลงนี้ก็ปลูกร่องห่างอยู่นะประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับรถเข้าได้นะครับรถไถเล็กเข้าได้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าถ้ามีริปเปอร์ก็ดี มีผานพรวนเข้าร่องก็ดีนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อ ผมไม่มีนะครับเพราะผมไม่ ไม่ใช่รายใหญ่ อ้อยผมไม่เยอะครับเต็มที่ก็สี่สิบกว่าไร่นะครับ สี่สิบกว่าไร่ก็ไม่เยอะ เมื่อเทียบกับหลายๆคนที่เขามีอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยอย่างนั้นเขาต้องร้อยไร่ขึ้นนะครับ แล้วก็ ซื้อเครื่องจักรนะครับ ชิ้นหนึ่งก็สามหมื่นห้าสี่หมื่นนะครับบางที ทำอ้อยห้าไร่นี่ยังไม่ได้สามสี่หมื่นเลยนะครับแปลงนี้ห้าไร่นะครับห้าไร่ที่ผมรีวิวปลูกไปก่อนหน้า พอมาดูเนี่ยโอ้โหมันขึ้นเพียบเลยดูดิ เขียวๆเนี่ยหญ้าไม่เท่าไหร่นะมันนะ สังเกตนะครับเป็นมันเป็นต้นมันเนี่ยเวลามันขึ้นกับปุ๋ยเนี่ยงามจัง อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ ใครที่จะปลูกมันกับไร่อ้อย ถ้าคนละเจ้านะ ถ้าเป็นของตัวเองไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นของคนละเจ้าเนี่ยเขาปรับเงินคุณแน่นอน เพราะว่าแปลงฝั่งทางนู้นนะแปลงฝั่งทางนู้นเขาก็เป็นป่าอ้อยปีที่แล้วแปลงนี้ก็ปลูกมันเขาก็โดนปรับไปสี่ห้าพัน เพราะว่าตายทั้งแถบเลยของนู้นตายทั้งแถบเลยเพราะว่าจริงก็ข้ามถนนนะถนนนี่หก ถนนนี่สิบเมตรนะ ฝั่งนู้นเนี่ยสิบเมตรเนี่ยถนนลาดยางเนี้ยสิบเมตรเนี่ยกว้างสิบเมตรแต่มันก็เอาไม่อยู่ครับถึงได้บอกว่าอย่างน้อยต้องมีสามสิบสี่สิบเมตร ถึงจะเอาอยู่คือลมพัดมาไม่ถึงเนี่ย เพราะฉีดอะมีทีนยังไงก็โดนนะครับหรือว่าไซทอนเนี่ยไซทอนพวกค่าเครือ ค่าใบใบแคบ ใบกว้างเนี่ยครับใบกว้างพูดผิด คือยาอ้อยเนี่ยมันจะอ้อยไม่ตายนะครับแต่อาจจะมีปลายๆอาจจะมีไหม้บ้างแต่ว่าไม่ตาย แต่มันเนี่ยไม่เหลือครับเนี่ยถ้าฉีดอย่างเงี้ยตายหมดอะมันนะ เพราะนั้นข้างๆนี่เรียบร้อยนะฮะ เอามาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นปัญหาโลกแตกนะครับปัญหาโลกแตกที่ ที่ทาง ผู้ทำไร่นะครับเจอกันนะครับใครทำไร่มัน ข้างป่าอ้อยถ้าเป็นของตัวเองไม่เป็นไรครับตายก็ปลูกใหม่นะครับ แต่ถ้าของคนอื่นเนี่ยโอ้โหแตะไม่ได้เลย เป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับ นะแปลงนี้ฝั่งนี้ปีหน้าผมก็จะทำปลูกอ้อยนะแปลงนี้ แปลงนี้จะปลูกอ้อยฝั่งนี้นะไม่ให้เขาเช่าแล้วฝั่งนี้นะครับคือเช่าแปลงนี้เป็นปีสุดท้ายเพราะว่าเขาเช่ายาวตอนแรกเขากะจะมาเช่าปลูกอ้อย พอปีที่แล้วนี่สองปีที่แล้วผมไม่พร้อมนะครับ ไม่พร้อมหลายๆอย่างเพราะผมทำพวกเทรลเลอร์ทำสาลี่ มันไม่มีเวลามาทำนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยให้เขาเช่าเขาว่าจะทำอ้อย สุดท้ายเขามาทำมันเนี่ยก็เลยกลายเป็นปัญหากันนะครับ พอปีนี้ผมก็เลยขอคืนไว้ห้าไร่ฝั่งนี้ว่าจะปลูกพันธุ์อ้อย ไว้ปลูกฝั่งนี้กับโนนเอ้ย เนินเนินโนนทางนู้นนะเนินทางนู้น เนี่ยตรงไถไว้เนี่ยก็ปลูกมันอยู่ ปีหน้าจะโละปลูกปลูกอ้อยหมดนะครับฝั่งนี้นะครับ คือที่แปลงนี้มันอ่าเจ็ดสิบไร่นะครับ มันเจ็ดสิบไร่ ก็ ส่วน แบ่งที่แบ่งไว้ก็มี นะครับที่ไม่ปลูกหมดนะครับ ส่วนแปลงตรงนี้ก็ อ่าเรา จริงๆเราก็ไม่อยากบำรุงอะไรมากเราไม่อยากให้มันสูงมากนะครับเพราะว่าถ้าบำรุงอ้อยถ้าเราเอาไว้ทำพันธุ์เนี่ยถ้าสูงมากข้อตามันยาว นะครับข้อตามันยาว แล้วตามันน้อยนะครับมันกินปุ๋ยจริงๆเราไม่อยากใส่ปุ๋ยด้วยซ้ำไป แปลงพันธุ์นะนะ คือทำให้มันข้อสั้นๆนะมันจะเกิดดี <laughs> ตามันเยอะเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะก็มีหลายคนแนะนำมาเวลาแปลงไหนที่ทำ แปลงอ่า ไว้ทำพันธุ์เนี่ยอย่าเดี๋ยวทำให้มันสูงมาก จริงๆสูงมันก็มันก็ประหยัดพันธุ์จริงแต่ว่าข้อตามันยาวไง ระหว่างข้อตาแต่ละข้อตามันก็ยาว นี่วิวดีมากครับที่ บ้านห้วยส้มนะครับบ้านห้วยส้มอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ แถวนี้ก็เป็นเป็นสปกหมดแหละไม่มีที่นสสามไม่มีโฉนดนะแถวนี้ ก็ดูภูเขาก็รู้นะนี่ เพราะฉะนั้นก็สปกครับสปก ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ มาเล่าปัญหาสู่ฟังนะครับใครที่เจอปัญหาก็เจอปัญหาเหมือนผมก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่า <laughs> ผมเจอมาหลายรอบแล้วนะครับผมรู้แล้วว่าต้องต้องจัดการยังไงนะครับต้องจ้างคนเลยเนี่ยต้องยอมเสียเงินประมาณพันหนึ่ง ให้เขาเจาะมาได้ ได้ไปถึงนู่นเลยประมาณประมาณไร่หนึ่ง นะไร่ไร่หนึ่งอะประมาณไร่หนึ่งยอมเสียเงินพันหนึ่ง สามคนนั้นจะเสร็จ ให้เขาสับพวกกิ่งมันต้นมันพวกนี้ออกด้วยนะครับ ส่วนยาพวกที่อยู่กลางร่องเนี่ยเราไม่มีปัญหา เราจะเน้นตัวข้างใน ในในแปลงในในร่องแปลงนะครับ ถ้าตัวข้างนอกเนี่ยเราใช้เผาไหม้ฉีดได้นะครับเราไม่กลัวแต่ตรงเนี้ยมันจะกินปุ๋ยของอ้อยไง แย่งอาหารนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ